เปิดช่องนี้แม่
สวัสดีครับอยู่ผมช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ เข้าไม่ได้ครับหมาเยอะหมาหลายครับปุ่นนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัว โอ้ยมากับมาฝ่อรถไถหาปัวมึงเลย เออ อัดมาแล้ว เสียงดังก้องกลางวานครับ ไม่ใช่ใครอื่นไกล เขาคือ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คูโบต้าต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 า ต้นสายดันครับเป็นคนขับ นี่ มันบ่ถึงน้ำบ่หัวหน้า <laughs> แก้งานครับแก้งาน โอ้ยเข้าไปบ่ได้ครับ ติดขัดที่ เฮ้ยเดินไปนะหมาไหม โอ้ยหัวหน้าใหญ่ก็มาพอครับเนาะ โอ้ย ทำงานไม่สะดวกเลยครับนี่ หมากระจ้องถ้าเฮา โอ้ย อ้าวบังต้นไม้อีกครับ ผมว่าจะเข้าไปถ่ายข้างในนะ โอ้ยไม่กล้าไปแล้วครับมีแต่ตัวบักเอียบเลย
สวัสดีทุกคน
มีบักขาว บักแดงสองโอ้บักขาวคนอีก บักดำหนึ่ง นั่นเดินมาอีกต่างหาก เออ เร่งแหงๆเอออัดเข้าไป แอล ห้าสิบครับต้นสายดัน นี่นี่ เด้างับงับเลยรถ แอบถ่ายครับวันนี้มาแอบถ่ายครับ บังอุ่มไม้ครับวันนี้
ต้นอะไรอ่ะ
เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ บรรยากาศดีครับ เมื่อกี้ฝนตกลินๆครับตกไม่แรงเท่าไหร่ ขอให้ได้ชุ่มฉ่ำกันนิดนึงครับ ต้นสายดันนี้ไม่หยุดทำงานครับ ฝนตกก็จัดอย่างเดียว โอ้ยมันจะ ลงนาได้หรือเปล่าเนี่ย งานนานี่โละใส่กันครับเนี่ยเกียดใส่กันครับพี่น้อง สองงานเป็นหนึ่งงาน โลกันหน้าใส่กันครับเนี่ย
ฮัลโหล
เอ้ยบักแดงนี่มันคือเฝ้าครับกัน ฮะ นอนเฝ้าผมอย่างเดียวเลยบางเนี่ย บ่ไปใส่เลย เอา ได้ดูแวบๆก็เอานะ ได้ยินเสียงก็เลยลงมาจัดสักหน่อยครับ นั่งอยู่บ้านแม่เสียงนี่มันเล้าใจจริงๆ เอาอยู่เปียดเปียดอยู่ครับ เออเออ โอ้ ช่วงนี้คล่องแคล่วเว้ย ถอยเกียร์สามแล้วเนี่ย แต่ก่อนน้องเขาถอย ดันเกียร์สองก็ถอยเกียร์สองครับ มันถอยช้าไง ทีนี้เริ่มสลับเกียร์แล้วครับ ดันจะเป็นเกียร์สองครับเนี่ย ดันเกียร์สอง เวลาถอยกลับเนี่ยก็น่าจะเป็นเกียร์สามครับ ตามสไตล์ เอ้ยบริกต่ำมันรถ ท้องฟ้ามืดครึ้มครับ ฝนก็ ตกเล็กน้อย
อ่าเธอถ่ายเอาใหม่บ้าง
พอได้ชุ่มฉ่ำครับ
ทำไมถ่ายเอาใหม่บ้าง
ดูบรรยากาศเลย ดูบรรยากาศ ท้องทุ่งนาครับ บรรยากาศดีๆครับ นี่มีรถไถให้ดูด้วยครับ นี่เปลี่ยนเกียร์แล้ว
พ่อ พ่ออย่างนั้นเหรอ
อันนี้เด็กๆมากวนด้วยครับ
แต่ดีนะเมื่อกี้มันมีตัวอะไรไม่รู้สีสีเหลือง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 ถ่ายคลิป
เฮ้ย
ดูดู
งานมางานหน้างานบักไงเลยครับ โอ้ มองด้วยสายตานี่ ผมว่าฟัง ที่น้องเขาดันมานี่เรือหยีบก็
พาเพื่อนเราไปนั่ง
น่าจะใบมีดหนึ่งนะ ผมว่านะ น้ำก็จะ ทั่วถึงแล้ว
แล้วก็นั่งใจ มา
นะดูทางโค้งด้วยครับ ดัน ดันทางโค้งครับนี่เข้าโค้งมาเลย อ่าสลับเกียร์แล้ว ปาดแบบสไลด์โค้งครับ โอ้เสียงนี่นุ่ม นุ่มแสบๆครับ
ไม่เป็นไรทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะ
เอา ทำไมไม่ไล่มาสุดที่วะ
ทำไมทำไม่เด่น จะเล่นกินน้ำ ทุกคน เห็นใจลุง
อ๋อโอ้มีลุงกินน้ำด้วย มาแล้วครับปาดโค้งมาแล้วโอ้ยคายดินซ้ำ
เป็นรูปหัวใจแต่มันเป็นรูปสติกเกอร์อ้น ที่เห็นรูปเรามันตกลงมาจาก
<laughs> อ่ะดันแน่
มาให้มัน
อ่ะเลี้ยวได้หรือเปล่าโอ้ยดินออกหมดซ้ำ
ตามรอยมันนะ
ฮึก มาแล้วครับมาแล้วโอ้อัดดินได้เยอะนะเนี่ย เออ เอาให้สุดครับเอาให้สุดนะ นี่ โอเค ใกล้ความจริงแล้ว เอาดินมุม ฝั่ง ตรงหน้าครูข้างบนลงมาก็ อีกใบเดียวครับ อีกระดับ มองด้วยสายตานะ ผมว่านะ ใกล้แล้วครับใกล้เป็นความจริงแล้ว น่าจะประมาณสัก ยี่สิบเซน ฝั่งตรงนู้นนะยี่สิบเซน ตรงนี้ก็อีก ไล่มาใบนิดนึงใบเต็มใบมาเต็มใบมาก็น่าจะเสร็จ ผมว่าด้วย เริ่มเข้ามือแล้วครับ ทำไปทุกวันทุกวันก็เข้ามือแล้ว ต้นสายดันครับ เฮ้ยระวังรถดิ เดี๋ยวก็ชำนาญครับเดี๋ยวก็เก่งแล้ว แต่ว่าทำได้อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยเก่งแล้วนะเนี่ย ดันแบบแรงๆเลย ไม่มีสะดุด นี่
ไม่ต้องไปกวน
ดันมาเรียบอย่างนี้ก็ถือว่าฝีมือแล้วครับ ถือว่าโอเคแล้ว ไม่มีรูปกลับด้วย
ไป เราต้อง ไปไปไปจะไม่ได้ไปเสีย ไปไปเสียไปเที่ยง
โอ้ ความดังยังเหมือนเดิมครับแม่ มาใกล้ๆก็เสียงนี่ เราใจเหมือนเดิม เออ โอ้หาต้อนมาเป็น ยังเราใจเหมือนเดิมเมื่อกี้มันอยู่ไกลครับ ระดับมันยังไม่เข้มข้น พอรถมาใกล้ๆเนี่ยโอ้ ยังคงเส้นอยู่ครับระดับเสียง <laughs> ตายคลิปครับตายคลิป เออโอ้ดับดับ ไม่มีการส่งด้วยครับ
ไปแล้วนะ
เฮ้ย
ไปนะ
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา นั่นแหละระดับที่ผมว่าเอาโนนนี้ลงนี่ น้ำน้ำน่าจะ ถึงแล้วครับน่าจะได้แล้ว เอาลงอีกด้วยนี่ เออนั่นแหละนั่นแหละ โอ้เสียง แสบบักหูกเลยครับเสียง เฮ้ยระวังรถเด้อวิ่งไปอ่ะ เด็กน้อยอ่ะ เข้ามาเข้ามา วันนี้มีเด็กมาด้วย อ่ะ ขอฝากคลิปด้วยนะครับ อย่าลืมกด
นี่
ติดตามกดถูกใจให้นะครับ
หวานนี่มัน
สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่
ไม่
ก็ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจให้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและก็กดให้นะครับ เอาลากันไปครับ ลากันไปด้วย แถวห้าศูนย์หนึ่งแปดสายดันครับ เอส พี ครับ ท่อลั่นๆครับ ก็
ฮัลโหล
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ
บ๊ายบาย
ลากันไปก่อนครับทุกๆท่าน
พ่อถ่ายแล้วใหม่ก่อน
ชาวพี่น้อง YouTube
ถ่าย พ่อถ่ายเด็กน้อยมั่ง
ก็สวัสดีนะครับลากันไปครับ
ถ่ายเด็กบ๊ายบายบา
บ๊ายบาย
ย เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิป
อ่ะ